สบายดีหลวงพระบาง
See you
See you. Yay.
in หลวงพระบาง เย้
We will arrive in Laos in about 1 hour.
Wow. Let's
สบายดี
หลวงพระบางฮอดแล้วฮอดแล้ว
They let me in.
They let you in. นี่ ไปเปลี่ยนเงินอยู่ธนาคารพงสวรรค์
Not too much. Wait, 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 wait.
สบายดี ตอนนี้ก็อยู่หลวงพระบางแล้วเรียบร้อยมาโรงแรมอันนี้เด้อซื้อโรงแรมพัก ตอนนี้กำลังสิย่างไปวัด วัดอยู่ทางพี้ สบายดี ตอนนี้อยู่หลวงพระบางกำลังสิย่างไปตลาดมืด ซึ่ง